ค่าอาหารไป
คลิป CHAISORO ถ่ายเดี๋ยวทำเป็นละคร parody ไอ้มดแดงเดี๋ยวเป็นฉากเตะต่อยเดี๋ยวไปถ่ายตรงนู้นมึงเป็นไอ้มดแดง
แดง
ไอ้ไตเป็นมดดูรูปตัวโกง
ใครวะ
ใครวะ
ก็เตรียมชุดไว้ให้แล้วเตรียมชุดไว้ให้ทั้งคู่ใส่
เดี๋ยวเตรี
เสื้อแขนยาวสีดำมะ
ยมชุดแล้วทำไมมีสีด้วยอ่ะ
เสื้อแขนยาวสีดำมีหน้ากากเสื้อแขนยาวกางเกงขายาว
พอดี
มีหน้ากากด้วย
เอา
เอามาดิ
เออหนึ่งกางเกงเสื้อ
ไหนอยู่ไหนอะ
พอดีคิดสดๆเลยตอนบ่ายสองซื้อไม่ทัน
ซื้อไม่ทัน
แต่ว่าอยากถ่ายแล้วก็
เออ มึงคิดสดๆใช่ไหม
แต่ซื้อสีแต่ซื้อสีทัน
ใช้ชุดในสไตล์ชัยโสโลไปก่อน รีบแต่งพอถ่ายเสร็จเดี๋ยว move ไปถ่ายเป็นฉากต่อสู้ action แปลงร่างนู่นนี่นั่นอะไรกันตรงนู้นตรงลานดินให้มันเหมือนอ่ะ
ถอดกางเกง
พี่เดย์ลองกระโดดดิ
ฮะ
ลองกระโดดเป็น ไอ้ไหนอะไอ้ไหนหนึ่งกินท่าไปเลยหนึ่งสอง
ไม่มันจะล็อกล็อก ไอ้กีกี้มันจะล็อกล็อกมันจะแบบ
ลองอ่ะหนึ่งสองสามไป
เหี้ยคิงคองพาต้า
พาต้า
ไม่ใช่มึงตัวโกง
คิงคองพาต้าอ่ะนั่งนั่งนั่ง
ที่อยู่พาต้าปะเนี่ย
迫る初夏、恐怖の軍団、我が町狙う黒い影、世界の平和を守るため。 Go! Go! Let's go!
ระหว่างทาจะถ่ายอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปสัมภาษณ์มึงสองคน
อ่า อ๋อ
ประวัติความเป็นมามึงสองคนอันนี้ขอแบบ deep talk คล้ายๆป๋าเต็ดเลยสัมภาษณ์จริงจังหรือเรื่องของตัวเองตามคำถามเรื่องนั้นตลกจะเล่าแบบตลกก็ได้จะแวะแซวกันก็ได้แต่ว่าอยากได้
อืม
mood แบบสารคดี
อ๋อสารคดี
ชีวิตไตเดย์อะไรเงี้ย
ชีวิตผมบอกใครได้บ้างวะ มีอะไรบ้างวะ
บอกพี่มึงดิ
บอกใครดิ
ชีวิตผมมีอะไรบ้างวะ
บอกใครได้บ้างวะ
เดี๋ยวเข้า part คลิปเริ่มสัมภาษณ์เลย สวัสดีครับแนะนำตัวครับผม
ครับ ไต๋ไต๋ครับไต๋ไต๋เชลโลครับ
เดย์บางทรายครับเดย์ชัยโสโลครับผม
ที่มาของฉายาอ่ะเริ่มที่ไต๋ไต๋มาได้ไงใครตั้งให้
ตอนที่ตอนเฟสไม่รู้ยังไงใครก็ตั้งให้แต่เขาเห็นเขาเรียกกันว่าไต๋ไต๋ก็เรียกกันหมดเลยก็เลยว่ายาวเลย
ตอนแรกมีตั้งของตัวเองเป็นชื่ออื่นไหม
ฮะไม่มีไม่มี
เจียไตอะไรเงี้ยเคยมี
ไม่มีไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มี เดบางทรายมาไง
ตอนแรกเลยมันได้ชื่อเดย์
อ่ะชื่อเล่นจริงๆชื่ออะไร
ตอนแรกชื่อจริงๆชื่อทิศ
ที่แม่เรียกนะ
แม่เรียกชื่อทิศ
โอ้ยดีนะที่เปลี่ยน
และชื่อทิศตั้งแต่นี้เรามาตั้งเองก็ชื่อ
อ่า
ต้นกล้ามั่ง
อ่าฮะ
ชื่อไอ อาร์ต ตอนมหาลัยเรียกอาร์ต
อุ้ยแต่ว่าชื่อเดย์ดีแล้วว่าถ้าเขาดูชื่อเดย์ดีแล้วนะดีดี
เหรอ
อ๋อเดย์ไม่ใช่ชื่อตัวเอง
ดีสุดละ เออ
ไม่ใช่ชื่อตัวเองมัน
แล้วชื่อเดย์ได้ไง
ชื่อเดย์เพราะว่าเพื่อนชื่อฟิล์มตอนมหาลัยมันเรียกมันบอกว่าเราเหมือนหน้าเหมือนเดย์ไทเทเนียมไม่รู้ว่าเหมือนยังไงไม่รู้นะแต่ก็เขาก็เลยเรียกกันมาแล้วก็ส่วนคำว่าบางทรายมันมาจากบางทรายอยู่ชลบุรีแล้วก็ผมก็เคยไปคุกคีกับคนที่บางทรายมาอะไรเงี้ยเห็นว่าชื่อมันเท่ดีตอนแรกก็มีชื่อแดงบางทรายเป็นยี่ห้อท่อชื่อแดงบางทรายแล้วเอ้ยบางทรายมันเท่ดีว่ะก็เลยตั้งเองพูดง่ายๆตั้งเองชื่อเนี้ย แล้วก็ยาวมาถึงทุกวันนี้แหละ
ทีนี้ ปัจจุบันเนี่ยทำอาชีพอะไรอยู่
นักแสดง
พี่เดย์อะ
ก็เกษตรกรกับนักแสดงก็อยู่บ้านก็ทำสวน ทำอะไรไปนั่นแหละก็สองอาชีพ
ชอบไหม
ชอบนะ
ผมก็ชอบครับผมชอบแต่ว่าไม่ชอบทาสี
เออ
เฮ้ยคุยเรื่องแสดง
ถ้าได้อยู่มันทาสีมัน
ชอบก็แสดงไงไม่ใช่ทาสี
เออ
มันเป็นส่วนหนึ่ง
กูไม่เป็นช่างทาสีก็ได้เนี่ย
ให้เอาจริงให้แสดงว่าทาสีก็ได้
เออ
ให้แสดงว่าอุ้ยเนี่ยตอนนี้โดนทาสีอยู่โดนแสดง
เออ
เดี๋ยวมันไม่สมจริงไง
งั้นก็ได้ แต่ไม่สนจริงเหรอ
ก็คือเป็นสิ่งที่เราชอบอยู่แล้ว
ใช่
ทีนี้จุดเริ่มต้นเนี่ยทำไมถึงอยากแบบแสดงอะไรเงี้ย
ผมมันเริ่มจาก
ชอบตอนไหน
ตอนสมัยเรียนมาเรียนมัธยมครับแล้วเวลาเราออกไปนอกหน้าห้องเนี่ยเราจะได้เป็นหัวหน้ากลุ่มใช่ไหม
อ่า
พอเป็นหัวหน้ากลุ่มเราก็ present งานแล้วเราแบบชอบดูสามช่าแก๊งสามช่าหม่ำเท่งโหน่งแล้วเราก็จำไปเล่นที่หน้าห้องอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเออเฮ้ยไม่มีคนหัวเราะเราแล้วเรามีความสุขไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชอบแบบว่าการแสดงชอบอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องเป็นตลกอย่างเดียวนะหมายถึงว่าบทบาทอื่นก็อยากแสดงอะไรอย่างเงี้ย
ดราม่าอะไรอย่างงี้ก็อยากแสดง
เออได้หมดคือชอบการแสดง
เวลาแบบดิวหญิงเนี่ย ดิวหญิงไปโรงแรมมันใช้ศาสตร์การแสดงช่วยป่ะ
ฮะ
เวลาดิวหญิงไปโรงแรม
แล้วเวลาพี่อยู่กับหญิงพี่แสดงไหมแสดง แบบเป็นเล่นบทนู้นบทนี้ไหม
บทคิงคอง
อ๋อแบบแสดงนะ
และล่าสุดที่ไหนไปแสดงที่ไหน
ทองทารา
ฮะ
ทองทารา
ทองทารา มันรูดทองทาราโอเคพี่ไต๋อะ ตอนไหน
ตอน
เป็นไรอ่ะ
ตอน
แต่เป็นไรอ่ะโยกตัวทำไมอ่ะ
ตอน
อ้าว
เอาตอบมาสิ
เฮ้ย
เออ
ต้องไม่ใช่แฉะงั้นน่ะ
รอพี่เขาย้ายที่กัน ดำมาเลยพี่เออตอนจริงๆก็ถ้าไอ้จริงๆชอบแบบว่าจอห์นชัยโซโลครับตอน
ใจดี
เริ่มเหรอ
ใช่ตอนเริ่มชัยโซโลเริ่มแรกๆ แต่ชอบอ่ะมันน่าจะทำได้
ก็คือชอบ
ใช่ชอบ
ทำได้
อ่า
เฮ้ย
น่าทำได้
ทีมอาร์ตแต่มันบอกชอบทาเพิ่มเลยมันบอกทำได้
ตาลูกตาเว้ย
ชอบ
มันจะไม่เหลือที่แล้วนะพี่โอ้โห
ตอนเด็กๆจำได้ไหม
ว่า
ที่อยู่ห้องเช่า
อ่าฮะ
ซอยเพิ่งมีอ่ะ
อ่า
ตอนมึงเด็กๆ
ที่ผมเปิดประตูเข้าไปเจอพี่นอนอันนี้กับ
มันดำไม่หมดนะเว้ย มันตรงนี้มันจะมีขอบ
เมียพี่อะนะ
ไม่ใช่เรื่องนี้เหี้ยที่มึงเดินมาบอกกูว่าพี่ผมอยากเป็นตลก
ใช่ คนเรื่อง ว่า อ่า
จำได้ไหมมึงบอกว่าผมอ่ะอยากเล่นตลกมึงบอกกับกู
อืม อืม
แล้วกูก็ถามมึงว่าแล้วมึงเล่นตลกได้ไหมมึงมีมุกอะไรประจำตัวเปล่าแล้วมึงก็เล่นสองมุกมุกแรกอ่างเถิดเทิง
อ่า อะไรนะ อ๋อ
ตึงตึงตึง
ตึงตึง
ตอนนั้นมึงประมาณแบบ
ตึงตึง
7 ขวบอ่ะ
ไม่เรื่องแล้ว
มึงเล่นมึงบอกกูว่าอยากเป็นตลกแล้วมึงก็เล่นมุกนี้ให้กูดูแล้วก็ มึงบอกให้กูสอนมุกล็อกให้อันนึง
อ่ามึงไง
สอนผมเล่นหน่อยสักอันนึงไว้เล่นกัน
มึงอะไรมึงอะไร
มุกไอ้นี่ไงสูบซ่วมไหมครับสูบซ่วม
อ๋อดูดซ่วมมาแล้วครับดูดซ่วมดูดซ่วมมาแล้วครับดูดซ่วม
ไหนครับรถดูดซ่วม
เอ้าอยู่ในปากคุณไงครับ
แฮ่ นี่แหละ เล่นตั้งแต่เด็ก
เออ เออง่ายดีเนาะ
จริง
ง่ายดีเนาะ
เฮ้ยไปนึงนะไปนึงพี่ จะทาเล็บทำเพื่ออะไร
ก็สีดำไง
ยังไงมันก็ทาอยู่นะพี่มันก็เปื้อนอยู่แล้วนะไม่ทำ
เรื่องแบบเล่นคลิปแสดงอะไรเงี้ยมีใครเป็นไอดอล เรียนรู้อะไรเงี้ยใคร
ถ้าผมอะ พี่แจ๊ดเลยพี่แจ๊ดพี่ยัด
ฮะ
แต่ว่าถ้าแบบว่าแนวที่ผมชอบนะเวลาพี่ยัดทำอะไรผมจะชอบดูแก ในคลิปหรืออะไรเงี้ยว่าแกเล่นยังไงแกเป็นยังไง
แล้วพี่ตา
ฮะ
พี่ตา
อุ้ยอันนั้นอย่าไปจำอะไรไม่รู้
อะไรไม่รู้
ตลก
อะไรไม่รู้
ตลกอะไรไม่รู้ตลก
เฮ้ยมึงจำมุกที่กูสอนมึงไม่ได้เล่นด้วยกันอะไรนะ
ฮะ ดูดซ่วมนะครับต้องดูดซ่วม
ไหนครับรถดูดซ่วม
อยู่ในปากคุณไงครับ
แฮ่ ยังไงมึงชอบ
ต่อสายหน่อย
เออเล่นเองแล้วก็ถามมันเองเนาะพวกมึงนี่ก็ความสามารถพิเศษ
นี่เวลาเรียนเสียงแบบ <coughs> แบบพี่ยัดยังได้เลยผมเรียนเสียงหมด
จริงปะเนี่ยไหนไหน
ทั้งวันใช่ไหม
โอ้โหแกทั้งวันอยู่เงี้ยทั้งวันอ่ะ
ทำคิ้วทำไงยัดทำคิ้วไงยัด
ฮะ ฮะ
ทำคิ้วยังไง
นี่ก็เริ่มเหมือนพี่ยัดแล้วนั่นแหละ
แต่ก่อนพี่ยัดก็ทาสีไงไม่น่าเอาดีทางด้านแกเลยเป็นไงนะก็มาตกอยู่ที่ผมมันเนี่ย
เออ
อ่ะพี่เดย์
นี่ชอบพี่หนูคลองเตย
อืม
กับพี่หม่ำ
อืม
สองคนนี้เป็นอะไรที่แบบชอบมากชอบพี่หม่ำตรงที่เขาแป๊กดีอะ แป๊กแต่ฮา ส่วนมาก
พี่หม่ำเนี่ยเล่นปัก
ใช่เล่นแป๊ก
อ๋อ มึงก็เลยเรียนรู้ตามมา
ไม่ใช่ไม่ได้เรียนรู้กู
แต่ว่ามึงเอาแต่แป๊กมาอย่างเดียวแต่ของเขาแป๊กแต่ฮาไง
ไม่
ไม่
เอาโป๊ะป้ามาเลยอ่ะเอาแต่แป๊กอ่ะ
มันรู้สึกว่าพี่หม่ำอะเวลาเขาจะรู้ตัวว่าเวลาจะไม่ฮาปุ๊บเขาต้องทำยังไงให้ฮาเขารู้ตัวไง
เขาเก่ง
ใช่
นี่เขาเรียกไก่ดนุพล ไก่อะไรอนุพล ไก่แจ้ เงียบกิ๊บเลย
ย้อนกลับไปเนี่ยที่แบบรู้จักเฟเฟ่ครั้งแรกเพิ่งรู้ว่าพี่ชายตัวเองทำรายการทำช่องตอนนั้นน่ะทำอะไรอยู่แล้วพอรู้แล้วรู้สึกไง
ก็ ถ้าตอนนั้นก็ไม่รู้สึกเลยนะใช่แต่ถ้าตอนนั้นนะ น่าไม่รู้สึกอะไรเพราะว่าด้วยความว่า
เด็กเนี่ย
ใช่ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ จะเอาอะไรมาพูดจะเอาอะไรมารู้สึกใช่
พี่เดย์
ตอนนั้นยังไอ้นี่อยู่เลยยังตัดขนุนอยู่เลยยังเป็นคน
ทำอะไรอยู่
รับจ้างตัดขนุน
อยู่บ้านอยู่มากี่ปีแล้ว
แบกกัน อยู่บ้าน
เฮ้ยกะไม่ให้จับเลยเนาะ
อูหลายปีแล้ว
ตอนนั้นนะ
ตอนนั้นยังแล้วก็ปลูกต้นไม้ปลูกอะไรตามบ้านตามตอน
ตอนที่รู้ครั้งแรกอะว่าเพื่อนๆเขาทำรายการทำช่อง
รู้ครั้งแรกอะเลยก็รู้ว่าทำแต่ว่าไม่คิดว่ามันจะดังระดับประเทศอะไรขนาดนี้บอกว่า
รู้สึกไง
พี่เปื้อนแล้ว
ก็ มันก็
เฟ่มาเริ่มไปไกลรู้สึกไง
ใช่ก็ภูมิใจกับเพื่อนเนี่ยก็ภูมิใจกับเพื่อนแล้วก็อยากมาหาเพื่อนก็ได้มาที่เนี่ยตอนที่อยู่แต่ว่า
10 ปีที่แล้ว
71อะลาดพร้าว71อะหลายปีแล้วก็ไม่คิดว่าจะมาได้ไกลอะ
แล้ว ก็เคยมาอยู่เฟเฟ่ใช่ไหมทั้งคู่
เคย
ตอนนั้นเดย์ทำอะไร
ก็ไปมาทำอาร์ตทำพ็อปไปแหละแล้วก็แจมบ้างเป็นบางคลิปเล่นบ้างเป็นบางคลิป
แอมเมสแบบจิโก้เนี่ย ดูจิโก้ พี่ไต๋อะ
เฟ่เหรอสมัครก็จะแสดงเหมือนกันบางคลิป
คลิปแล้วหลักๆทำอะไร
ใช่
อยู่เฟเฟ่
หลักๆมาเฟ่ ไม่ได้ทำอะไรเลย ป่วนคนในออฟฟิศไปวันๆแต่ก่อนจำได้เลยใช่ไปเรื่อย
มาเที่ยว
เนี่ยมาจากไหนเนี่ยพี่มึงส่งมึงมาดันอีกแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยใช่ไหมฮะ
ๆ
เอาอีกแล้ว นี่เชื่อกูนะออกจากที่นี่แล้วไปอยู่ KPN ป่ะ
แล้วพอมันมาถึงวันที่แบบว่ารู้ว่าเฟเฟ่แม่งปิดแยกย้ายรู้สึกไง
อ่า รู้สึกก็ เศร้าอยู่นะ แบบว่า
ทำไม
ตกใจอะใจหาย ใช่ใจหายมันก็แบบเอ้ย เอาไปปิดไวอะอะไรเงี้ยใจหาย
พี่เดย์
ตอนแรกที่รู้ก็รู้สึกว่ามันเร็วอ่ะแล้วมันก็
ตายทีเดียว
แม่งไม่น่าปิดอ่ะเราก็ยังไม่ชินเลยตอนแรกอ่ะว่าเฟ็ดเฟ่ปิดอะไรเงี้ยยังติดต่อกับต้ายังโทรหายัดอยู่ตอนนั้นอ่ะ
งัดขึ้นมาหน่อยได้ไหม
ช่วงที่ปิดเฟ็ดเฟ่ไปอ่ะ
แล้ววันที่ รู้ว่าต้ายัดมาเปิดช่องต้ายัดชัยโสโล ตอนนั้นรู้สึกไง
เฮ้ย เอาอีกแล้วเหรอวะเฮ้ยคือแบบอยากมาทำด้วยอะไรรู้สึกว่าอยากมาทำด้วยเราน่าจะมีโอกาสมาทำอะไรเงี้ยก็เลยพยายามติดต่อมาอะไรเงี้ย
พยายามขอมาเที่ยว
ขอมาเที่ยวอะไรมา
แต่จริงๆหวัง
หวัง
ว่าเขาจะชวน
ว่าจะชวนเล่นด้วย อยากมาทำอยากมาเล่นอยากสนุกด้วยอยากมาฮาอยากอะไรอย่างเงี้ย
พี่ไต๋อ่ะ
รู้สึกว่าก็ เขามาเขาทำอีกแล้วอะไรเงี้ย
แต่ตอนแรกมึงก็
ใช่ไม่ได้มีอะไรใช่ไม่ได้มีอะไร
ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรไม่ได้เล่นด้วย
ไม่ได้เล่นไม่ได้อะไรเลย
อยากไหมอยากมาเล่นด้วยไหม
ก็อยากนะอยากเล่นใช่
เหมือนเป็นปีอะนะ
เป็นไง ก็ได้เล่นสมใจเนาะได้เล่นทั้งสีเล่นอะไรเอ่ยก็สีตั้งแต่ปีแรกยันปีนี้เนาะ ทุกปีเนาะ
จำได้ไหมอ่ะคลิปแรกๆที่ได้ออกชัยโสโลคลิปไหน ที่เขาชวนกูแล้วเว้ย
นานเนาะ
นึกก่อนก็ได้อ่ะพี่
แรกๆเหรอ
นาน
เดย์นึกออกว่าพี่เดย์
ถ้าเท่าที่จำได้น่าจะเป็นคลิปไพ่ป๊อกที่มันกินน้ำอารมณ์อ่ะ
อ่า
ที่จำได้นะ
อันนั้นคลิปแรกเหรอใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ไม่รู้ว่าคลิปแรกหรือเปล่าแต่ว่าที่จำได้อะที่ว่าเก่าเลยอะมันกี่ปีมาแล้ววะเนี่ย3-4
อ่า
ปีแล้วมั้ง
4 ปีแล้วค่ะ
4 ปีแล้ว
พี่ไต๋อ่ะพี่ไต๋คลิปแรกจำได้ไหม
กูจำไม่ได้
ที่ออก
จำไม่ได้เลยแต่จำได้บอกว่า
กูชี่เบลป่ะ ใช่ไหม
เออ
เออ
ไม่น่าใช่เหรอวะไม่รู้อะ
คลิปแรกเลย พี่ไต๋
ชิเบลปะ
กูชี่เบล
ใช่ที่นั่งอยู่แล้วแกล้งเอาที่มันลงมา
อืม
ใช่ใช่
แกล้งหนูอ่ะ
ชิเบล
แล้วคลิปที่ชอบที่สุดของCHAISOROคลิปไหน
คลิปต่อยมวย
คลิปต่อยมวย
อันไหน
จมสีอ่ะ
ไอ้จุ่มสีอะ
โอ้
ชอบเหมือน
ถ้า
ถ้ามา
กันเลยเหรอ
เออชอบ
เออชอบ
อันไหนอันภาคแรกเหรอ
ไอ้ภาคแรกดิภาคแรกอะที่
ภาคแรก
จุ่มสีต่อยอะ
ทำไมอ่ะ ทำไมชอบ
ถ้าผมชอบพี่เดย์เขาผมชอบจานเดย์เขาเลย
มาสนุก ทำไมอ่ะ
โอ้ย MVP เลยคลิปนั้นอะ
โดนอยู่คนเดียว
แล้วก็ชอบพี่ถ้าผมชอบรายการผมอะไอซิลเวย์
ซิมบับเว
เอาเหรอ
ใช่ชอบ
รายการที่เจ๊งไปแล้วนะ
มัน เออเจ๊งไปแล้วเออ
การจริงไปแล้ว
ชอบยังไงทำไมชอบ
ชอบแบบว่ามันทำให้ผมกลับมาดังรอบ
นี
นี
เอ๊
่
่
จริงไม่มาถึงกันครับ
ะ
มันทำให้ผมเป็นจริงๆเว้ยมีคนรู้จักผมมากขึ้นกว่าเดิม
จากซิมบับเว
ใช่จาก
เย้
ซิลเวย์เลย
โปรเจกต์ซิมบับเวนี่มึงต้องขอบคุณพี่ยัด ขอบคุณไอดอลเลย เขาคิดโปรเจกต์นี้ให้มึง เขาวางให้หมดเลย ของมึงตอนทำเพลงก็ไอยัดก็เป็นคนวางไว้ให้
ใช่ วางยัดเป็นคนวางให้
มาเริ่มเล่นประจำให้CHAISOROได้ไง
พี่ยัดถาม
อ่า
ว่ามาทำงานไหม
อ่า
อยากทำงานไหมก็เลยบอกว่าอยากทำแกก็บอกเออเดี๋ยวมาเล่นด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ตอนนั้นพี่บอกว่าตอนนั้นยอดปล้นพี่ยอดตกตอนนั้นพี่ก็เลยกลับพี่ก็เลยหยุด
ช่วง กูไม่ได้ปน
อ๋อเอาไม่ใช่เหรอ
พออยู่บ้านมันก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วเพราะว่ามันไม่มีอะไรได้เป็นแบบก่อเป็นกรรมอ่ะ
อ่า
แล้วเราก็อยู่เวลาว่างเราเยอะ ก็เลยบอกเออแล้วเราก็ชอบด้วยการแสดงอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยมาทำตอนแรกก็ค่าตัวก็ได้เป็นค่าตัวมั้ง
แล้วเราก็ อ่า
พอหลังๆมาก็มันเริ่มได้เป็นเดือนเป็นประจำเดือนอะไรวะเรียก
ประจำเดือนประจำเดือนนั้นมัน
พนักงานประจ
เพิ่งอ่ะโอ้
เออมาทำงานประจำเออ
ได้เงินเป็นเมนเลย
เป็นประจำเดือน
แดงเถือกไปเลย
วันนั้นมันมามากเออมีประกันสังคมด้วยที่ทำให้กูต้องไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการรถชนคันนั้น ตั้ง 17,000 ที่ใครจะมีปัญญาจ่าย
พี่ไต๋อ่ะพี่ไต๋
อย่าถามเหมือนกันเหมือนพี่เดชว่าอยากประจำไหมผมก็อยาก
อ่า อ่า
แต่ว่าตอนแรกก็ได้ค่าตัวเป็นแบบว่ารายวันรายคลิปอะต่อคลิปอะ
อ่า
ใช่ต่อคลิปแล้วก็พี่จะถามว่า ประจำไหมอะไรเงี้ยก็เอา
แล้วมันจะมีคอมเมนต์ใช่ไหมด่า เคยเจอไหม
เออ
พี่เดย์
ไม่เชื่อผมไม่ได้เข้าไปอ่านเลย
ไม่เคยเจอ ไม่ได้มึงไม่ค่อยได้อ่านคอมเมนต์ว่ะ
ใช่
ไอ้ไตนี่ ไม่เคยเจอคอมเมนต์ด่าเลยใช่ไหม
อ๋อไม่
เพราะมีแต่คนรักเลย
โอ้โหคนเกลียดตลอดเลยไม่เกลียดไม่พิมพ์ด่าแล้ว
เกลียดจนขี้เกียจอ่าน
เออ
คอมเมนต์ชมอ่ะเคยเจอป่ะ
ก็
มี
มี
แล้วรู้สึกไง
รู้สึกดี
เหรอ
ใช่ดีก็เลยแบบว่าเหมือนกับแบบว่า
กำลังใจฮะ
เออกำลังใจ แบบว่าไอ้ที่เราไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยนะแต่ว่ามีคนมาชื่นชมเราก็แบบว่า ก็อยากจะให้มันดีขึ้นทำให้มันดีขึ้นตลอดไป
พี่เดย์
ก็มีชมแต่ว่าก็ไม่ถึงกับเหลิงหรอกแต่ว่าเราก็ก็ดีเหมือนกันอะไรเงี้ยมีคนชมเราอะไรเงี้ย มันรู้สึกว่าเพราะว่าที่ทำงานเนี่ยแล้วแบบว่าชอบเพราะว่าทุกครั้งที่เล่นน่ะมันยังมีความตื่นเต้นอยู่ มันทำให้รู้สึกท้าทายอ่ะแบบว่า เล่นทีไรก็ยังตื่นเต้นรู้สึกว่ามันยังแปลกใหม่อยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ย ก็เลยแล้วก็ส่วนคำชมเราก็มีบ้างเขาก็บอกว่าพี่เจอะไรอย่างเงี้ยเล่นตลกขึ้นฮาขึ้น แต่คอมเมนต์ที่ด่าเราก็มีบ้างเกี่ยวกับเมาอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายาม
เขาด่าเพราะเขาห่วง
ใช่อะไรเงี้ยก็
ซึ่งเราก็ผิดจริงๆบททำโทษที่เคยโดนแล้วกลัวที่สุด
ใช่เราก็ผิดจริงๆ สายไฟ
สายไฟ
พี่เดย์อะ
สายไฟ
พี่ไต๋อะ
สายไฟ
เหมือนกันเลยนี่คือแพ้ทางกลัว
ใช่
โอ้
สุดๆ
กลัวเลย
มึงอยากโดนปะล่ะ
ยอมอ่ะ
เพนบอลอะ
ไม่เหอะมาเหอะ
นึกภาพไม่ออกว่ะโอ๊ตไปหยิบสายไฟมาดิ
มัน เฮ้ย อะไรนะ
โอ๊ตหยิบมาเดี๋ยวฟาดคนละทีให้คนดูรู้ว่ามันเป็นไงแรงๆเลย
ให้คนดูรู้เป็นไง
หรือพออธิบายได้
ก็พออธิบายได้ก็
อ๋องั้นอธิบายเลยครับงั้นอธิบายเลยครับ
มันเจ็บแบบ
อ๋
มันเจ็บแบบ
เจ็บหนักหน่วง
นานอ่ะมันนานอ่ะมันเหมือนหลังหักอ่ะ
อตอนแรกก่อนโดนนี่คิดว่ามันจะเจ็บไหมก่อนโดน
มันเจ็บนาน ไม่นะ
คิดว่าชา
แต่ก็พอรู้เลยว่าข้างในไม่เป็นทองแดงนะน่าจะเจ็บอยู่แต่ว่าไม่ได้คิดว่ามันหนักหนาขนาดนั้นจนเก็บมาเป็นปมอ่ะ
ในตรงแดง
กลัวเลย
โอ้โหกลัวเลย
กลัวเหมือนที่กูกลัวงูเลยป่ะ
วันไหนว่าเวลามีถ่ายเงี้ยเห็นพ็อปหยิบสายไฟมาวางอ่ะคือใจมาใจอะเอาแล้วต้องโดนหรือเปล่า
จะกลับบ้านจะเลี้ยวกลับบ้าน
ต้องโดนหรือเปล่า
มีอะไรจะฝากถึงชาวไชโสโลคิดอะไรไว้ในอนาคตหรืออยากทำอะไรอะไรเงี้ย
ในอนาคตก็ ไม่ไปไหนอะอยู่นี่แหละ ไม่ว่าต้ายัดไปไหนกูก็จะไปด้วย
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
กูไม่มีทางไปไม่มีที่ไปให้กูอยู่ด้วยเหอะ
ไม่แล้วแบบการลงการเล่นอะไรเงี้ยรู้สึกนะตอนนี้ชอบไหม
ก็ ตอนนี้ก็รู้สึกว่า อยากเล่นทุกวัน
อยากอาบน้ำ
จริงๆไม่อยากมีวันหยุดเลยอยากเล่นทุกวันเลย
อยากอาบน้ำด้วย
อยากให้มี
เฮ้ยเอาเรื่องงานดิ
อยากอาบน้ำแล้วเหรอ
ฮะ
เอาเรื่องงาน
อยากเล่นทุกวันไม่อยากให้มีวันหยุดเลยอยากให้ทุกคนมาติดตามดูชัยโสโลกันเยอะๆนะครับเพราะว่าตอนนี้เราก็จะ3 ล้านซับแล้วเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับผม
ไต๋อ่ะ
แต่ก็เดี๋ยวจะพยายามพัฒนาตลอดตัวเองตลอดเรื่อยๆใช่ก็
เดี๋ยวจะดูพี่ใหญ่พี่แจ๊ดเรื่อยๆ
จะดูจนแหละก็พยายามครับทำให้ดีขึ้นแต่ละคลิปทุกคลิปเลย
โอเค อ่านพระสัมภาษณ์เสร็จแล้ว
อือฮึ
แต่งตัวเสร็จยังเสร็จแล้วนะ
เสร็จแล้ว
โอเคเลิกกอง
เย้
เดี๋ยว
กินข้าวไปพวกเรา
ไอ้ที่มึงดิวตรงนั้นอะดิวไปต่อสู้อะไรอะ
ข้าว
ที่ดิวต่อสู้อะไรอะ
เลิกกองไม่มีถ่ายแล้ว
ที่กูต่อสู้กับไอ้ไต๋อะ
ไอ้กองดินไงต่อสู้ไง
ที่มึงดิวกับลุงไว้อะ
ไอ้เหี้ยไอ้ไฟไงกองไฟไง
เฮ้ย เฮ้ย
กองไฟอ่ะเฮ้ยกองไฟเฮ้ย ที่กระโดดต่อสู้กันนะ
คุยเรื่องงานเลิกกองแล้ว
แล้วต่อสู้กันที่ให้เห็นหน้าเห็นตาไง
เฮ้ย
บายบ๊ายบาย
มันไอ้นี่ไง
ไปหาซื้ออะไรกินข้าวกัน
เฮ้ยถ่ายก่อนไหมอ่ะพี่ต้าเอ้ย
ฉากต่อสู้อ่ะ
ฉากต่อสู้อ่ะที่บอกว่าบีพุ
เดี๋ยวอาบน้ำเสร็จอะไรฝากปิดออฟฟิศเก็บของให้ด้วยตอนนี้ปิดประตูก่อนไป
หมดแล้วหมดเลย ยังจะฝากกูอีก
ฝนจะตกเก็บกล้องให้ด้วย
เฮ้ย นี่ไงท่าต่อสู้
เอากล้องเข้าร่มให้หน่อย
เนี่ยต่อจะต่อสู้ให้แต่อินเสิร์ตหน้า
เอากล้องเข้าร่มให้หน่อย
ก็ดีท่าของมันไง
พี่เดชยกกล้อง เข้าร่มให้หน่อย
แล้วให้ทาสีเพื่อ ทาสีมาแค่นี้
ก็มันถ่ายไม่ทันแล้ว ฝนตกแล้วไงไม่ถ่ายแล้ว
มันก็ยังไม่ตกไงแต่มันมาแล้วไงแต่ก็ถ่ายได้อยู่ไหมอะ
ไปอาบน้ำฝากปิด
มึงอยากไปไหนก็ไป
ออฟฟิศด้วย
ไปอยากไปไหนก็ไป
ไม่ถ่าย ไปครับ แต่ยกเข้าไปข้างในกันเลย โอ้ยน้ำเย็นได้ไหมพี่ บอกได้เลย น้ำมันเย็นแบบ ฮะ เจ๊ น้ำไม่ไหลน้ำไม่ไหล
ปิดวาล์วน้ำ ไม่มีใครรู้ว่าวาล์วน้ำอยู่ตรงนี้
ทำไมพี่
กูก็เพิ่งรู้เนี่ย ก่อนหน้านี้คิดกันมาตลอดว่าออฟฟิศไม่มีวาล์วปิดน้ำเพิ่งมาค้นเจอ
ใช่ ตอนจะเปลี่ยนกล้อง
มนุษย์ต่างดาว
เรียบร้อย
ใช
ไม่ไหลแน่นอน
่
นี่มันติดวาล์วอะไรตรงไหนหรือเปล่า
นี่ละปิดน้ำซะด้วย
แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร บอกฉันหน่อยได้ไหมว่าแกเป็นใครใช่หรือมนุษย์ต่างดาว เมื่อวานยังเล่นกันอยู่ดีๆแต่มาวันนี้เธอกลับเปลี่ยนแปลงไปแต่ฉันขอเตือนอย่าทำตัวตลกเดี๋ยวฉันจะเตะเขายอดอกให้ลงไปกลิ้งพันได้ แกเป็นใคร จับฉันมาทำไม แกต้องการอะไร บอกฉันหน่อยได้ไหมว่าแกเป็นใครใช่เป็นมนุษย์ต่างดาว มัน